สองตัว
พอแมลงมา
อ๋อนี่ตัวยังอยู่นี่
ไหน
ตัวนี่
โอ้
นี่เรามันไม่มาหาเราหรอกเพราะว่ามันกินแมลง
หายแล้ว ว้าย ตุ๊กแกครับตุ๊กแก
แก
ใครเคยเห็นตุ๊กแกนะครับ
นี่หางมันอยู่นี่
ไหนครับ
นี่ยืนขึ้นโต๊ะมาเอานี่ให้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
เอาไหมเดี๋ยวเสิร์ฟให้
เสียว
นี่การหรอโอ้โหผมนี่
นี่ครับนี่ครับ
ได้นี่ครับ
เดินดูตุ๊กแกแล้วเจอแล้วครับ ตุ๊กแกกินแมลงครับโอ้โห
แกมันกิน
สิ่ง โอ้โหครั้งแรกนะครับ นี่ครับโอ้โห
โอ้ตัวใหญ่พ่อแม่มัน
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ใหญ่นี่ประมาณ3 นิ้วนี่
ตุ๊กแกกินแมลงครับ โอ้แมลงเยอะ มีทั้งจิ้งจกครับจิ้งจก วันนี้ฝน กำลังจะตกแมงเม่าครับแมงเม่าเล็ก ดูตัวใหญ่แล้วพ่อใหญ่ว่ะ โอ้โหเป็นแล้ววะ
ตัวไม่ยังไม่ใหญ่นี่ยังรุ่น นี่อยู่นี่ลูกมัน
แอน ตุ๊กแกอยู่ข้างหลังเด้อ
ไอ้รุ่นลูกมันแม่นี่หรอกมันไม่เข้ามาหาเราหรอกไม่หรอก
บอกว่าอันนี้ตัวเล็ก
นี่ตัวหนึ่งนี่ใช่หมดเลยทั่วบ้านเลยเนี่ย
เนี่ยอันนี้ไงทั้งครบ
มันมากินแมงเม่า
แมงเม่าไง
เฮ้ยตุ๊กแกกินแมงเม่า
ที่บ้านไม่ไล่นะปล่อยมันเลยนะ
ผมก็ไม่ได้ไล่
ไม่ไล่ให้มัน
นี่ที่เป็นความเชื่อนะดีนะตุ๊กแก
ถ้าเขาบอกว่าให้แก้มันบอกว่าให้แก้
อยู่เนี่ย
ก็มากิน
นี่ก็มากินแมลง
ให้มาแก้ความซวยเราออกไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ต้องไล่ปล่อยมันเลย มันไม่มาทำเรา
ไม่ได้ทำ
มันก็กลัวเราว่าเราจะกินมันเหมือนกันนะ
ไม่ทันไม่มาเนี่ยไม่มาด้วยความเราก็ต่อมา ป้าคิด
ตุ๊กแก แกกินแมลง แอนว่าไง แอนว่าไง
นะ
แอนว่าไงโอ๊ยหลายตัวเนี่ย
นี่กี่ตัว
โอ๊ยตัวเล็กตัวน้อย
มาแล้ววิ่งมานี่แล้ว
ไม่รู้
ขึ้นนู่นไง
ว้าว นานๆได้เจอทีนะครับหาดูยากนะครับ
มันมากินแมลงแมงเม่า
แมงเม่าครับ
เล่นแมงเม่าเล่นไฟ
หาดูยากมากนะครับ เก็บไว้ดูนะครับใครไม่เคยเจอนะครับ ตุ๊กแก
เนี่ยมันจะร่วงเขาต้องเอาอันนี้ลองน้ำพอนะ
กินไม่ได้เลยแมงเม่าเล็กกันเนี่ย
มันเล็กไป
มันเล็กตัวใหญ่จะกินได้อยู่
ครับ เขาเรียกแมงเม่าอะไรพ่อเนี่ย
พ่อก็ยังไม่รู้จักเลยว่าแต่แมงเม่าแมงเม่าอะไร แมงเม่าขี้ไก่เขาเรียก
ตัวเล็กมันจะถ้าไปฝนนี่มันจะเป็นตัวใหญ่กว่านี้
มันนี่พอมันตัวมันใหญ่ๆนะมันนี่มันจะเป็น ปีกมันร่วงมันจะเป็นอะไร เป็นมด
มัน
เป็นมดแดงมดอะไรตัวแดงๆ
ว่า โอเคแหละเออแม่อาจจะ
ดูตัวใหญ่ครับพ่อมันครับพ่อมัน พ่ออยู่นี่ครับ พ่อตัวใหญ่ครับ
โดนกอบ
เยี่ยมพ่อตัวใหญ่ครับนะ
ไปเราจะได้มีกินมีอยู่ เพื่อนที่อย่างนั้น
โอ้ยพ่อตัวใหญ่
ลำบากอยู่ที่มา ไม่มีอะไรกินมีแต่ฝาดองเขาไล่ไปเรามีความ
โอกาสที่ได้เจอยากมากนะครับ
เอาเงินเดือน
พ่อเคยพูดนะ
โอ้คิดอย่างนี้
พ่อออกจากบ้านไป
เราก็ไม่มี
ลูก
เอาไม่ได้ว่านา
ผมไปหยิบขี้ดินใส่หัวพ่อ
อ่า
นาบ้านเสีย20 ไร่
เลยบอกว่าพูดแล้วยังผมหัวลุก
มาแล้วสองตัวครับ พ่อกับลูกครับ
ถ้าเมียผมพูดในใจผมพูดไม่ได้ดัง
พ่อกับลูกครับ
ผมเป็นปอบเป็นอะไร ไปหาออก
เพลินเลยครับ คือแบบ
ไปแบบว่าไปตายหน้า
คืออิ่มเลยครับคืนนี้
หยิบดินในบ้าน
น้องตุ๊กอิ่มเลยครับ น้องตุ๊ก
อย่าให้
น้องตุ๊กอิ่มเลยครับ
รวยอย่าให้
โอ้สบายเลยวันนี้กินอิ่มครับ
ปอบเป็นอะไร
กินอิ่มมาก
ให้มันมีพอกินพอใช้
ๆน้องตุ๊กน้องตุ๊ก
ลูกเป็นหน้ารักษาหรือเป็นอะไรก็ตามขอให้รับราชการให้
พ่อไป
แม่ได้เวลาแม่ป่วย
ทำ
เอามาดูตัวพ่อมาครับพ่อ
แม่เขาก็รักนะรัก
จะเป็นงานอะไรก็ตามแต่ขอให้เป็นราชการ
ทำงานสายไหนสายไหน
พ่อ
แม่ไม่ว่าแม่จะ
ผมไปทำงานให้เขา
เก็บหอมรอมริบ
ให้เขาเดือดร้อน
แม่
เชื่อใจได้
มาซื้อบ้านเรามาสอบได้
อยู่ยามไปอยู่อะไรก็อยู่ให้ ถึงเวลา
นี่ลูกลูก
ไม่ใช่ว่า
ลูกนะครับลูก
ไม่ได้ว่ามีลูกคนเดียว
ดีนะพ่อจะเก็บตังค์ได้เยอะเก็บตังค์ทำบ้าน
มีหลานสองคน
อันนี้
แล้วคนที่โรงพยาบาล
ไป
เขาก็เรียนอยู่กับพ่อเขาอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพเขาเรียน
ไป ไปทำงานกทมได้